เขาว่าเขาได้36ล้านเนาะสั่น
ได้36ล้าน
เออไปบอกเขาหกโตเลยจดคอจดได้เขาว่าจักแม่น
โอ้ไปเขาฝันเพิ่นบ่
เขาความผันกันนี้นะเขาบอกสั่นจักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เด้อตัวนี้
ปูสิไปจากต้นโพใหญ่นี่บ่
ปูนี่แหละปูนี่แหละ
ปูอยู่นี่เพิ่นซื้อปูหยังเขาเอิ้นว่าปูขาวปูผาขาว
เออ
ปูผาขาว ไปบอกเลขได้36ล้าน
นั่นเด้อาจารย์น่ะพวกที่บ้านนี่
อาจารย์ปูอาจารย์663อีกกับพ่อแห้งอะเนาะ
แต่ว่า63ผมซื้อหาซื้อไว้เฮือนเลย ของอาจารย์งวดนี้แหละซื้อตามเลยเก่าไว้ กั้นไว้ แต่ไปซื้อเขามาขายให้ครับ อยู่ที่ขอมาขาย
36เนี่ยบ่ครับ
63
63
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาฮอดแล้วครับ
โอ้แกเป็นตะนุ่นโอ้แก
เราไปกลับรถก่อนดีกว่าไหมบอส
โอ้แกไปก่อนนั้นแล้ว
ไม่ตรงที่เราเคยกลับนะไปนำมาถึงต้นโพเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับต้นโพที่อาจารย์แมวนะครับเพิ่นมาทำพิธีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อนะครับอาจารย์บุ๋มฮอดแล้ว มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ไปทำกันครับ
กล้วยเหรอเขาทายอยู่เขาไป
อุ้ย
ทายหน่อกล้วยวะเนี่ย
อุ้ยนกกล้วย
จะไปทายหน่อกล้วยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือหน่อกล้วยที่ออกมาเป็นดอกบัวนะครับ นะครับ ให้โชคมาหลายงวดเด้อครับหน่อกล้วยเนี่ย
อุ้ยนกกล้วยก็แปลก
กล้วยเราก็ยังจำได้เนาะ
หน่อกล้วยนะครับ
ดอกกล้วยนั่น
หน่อซองมังดีเด้อเพื่อตัวเลขเห็นตัวเลข ส่วนมากเพิ่นจะซองอยู่ต้นกล้วยเป็นได้ครับตัวเลขอ่ะ
แน่น
นะครับเพิ่นก็เห็นเป็น
จุดนั้นเลย63
8668 8998กันเด้อ
มาฮอดมาถึงเลยเด้อครับท่านผู้ชม
ทำตอนนั่นไงของอาจารย์ของมาเขาก็เลยมาทำความสะอาดเอ๊ะขากล่องไอ้ขาตัวนี้อยู่ไหนหนอ
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ ปู่พระแดงกำลังทำพิธีนะครับ สัมผัสนะครับ อยู่ที่ตรงนี้
โบราณของหมู่บ้าน ซึ่งเป็น
อ๋อครับ
วัดร้างนะครับ
วัด ล้าง
เป็นหมู่บ้านอะสมัยแต่ก่อนก็เป็นหมู่บ้านครับ
หมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้าน
ล่างอยู่โน่น
บอกวัดร้าง
วัดล้างตรงนี้บ่ครับ
ที่มีปราสาทมีอะไรเนี่ยมีหิน อันนี้เป็นหมู่บ้านเนาะ
มีปราสาท
หมู่บ้านเก่า
เป็นวัด
เป็นวัด
เขาเรียกเป็นสิมเป็นสิมครับ
ป่าช้าล้าง
เขาเรียกเป็นสิมเป็นโบสถ์นะครับ
สิมน้
เป็นสิม
โบสถ์อ๋อเป็นเส้ม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ถูกเลขบ่
นั่นทางนครพนมเขาก็เหมือนกัน ใช้ภาษาเดียวกัน
ไปบอกเขาจะอยู่ทางไหนว่าท่านหู
บ่
โอ้ยมาจังผม
ำว่าจะได้ก่อนเมื่อกี้
6ล้าน
เขาได้สาย6ล้านแล้วเขาเคยมาสายอยู่นี่เขาบอก
สายอยู่นี่เลย
แต่เบิ่ง
โอ้
วันที่27เขาบอก
อะไรครับ
วันที่27เบิ่งแต่ข่าวพวกบ่ฮู้พวกบ่เคย
แม่ตาบอกเลขบ่27
จากแล้วก็เห็นเจ้ามาสิข่อยก็มาถามเขาเคยข่อยก็อยู่อยู่นี่กับย่าปูอยู่
เขาได้เลขมาแต่
วันที่27เดือนนี่บ่
ครับ
โอ้ยนางมาใช้
อ๋อ
ขอให้น้องมาสายเขาก่อน
เพิ่นได้โชคบ่ครับผมเคยหนัง
เขาว่าเขาได้36ล้านเนาะสั่น
ได้36ล้าน
เออไปบอกเขาหกโตเลยจดคอจดได้เขาว่าจักแม่น
โอ้ไปเขาฝันเพิ่นบ่
เขาความผันใครนี่เขาบอกสั่นจักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้เด้อตัวนี้
ปูสิไปจากต้นโพใหญ่นี่บ่
ปูนี่แหละปูนี่แหละ
ปูอยู่นี่เพิ่นซื้อปูหยังเขาเอิ้นว่าปูขาว
เออ
ปูผาขาว ปูผาขาว ไปบอกเลขได้36ล้าน
นั่นเด้อาจารย์น่ะพวกที่บ้านนี่
อาจารย์ปูอาจารย์663อีกกับพ่อแห้งอะเนาะ
แต่ว่า63ผมซื้อหาซื้อไว้เฮือนเลยของอาจารย์งวดนี้แหละซื้อตามเลขเก่าไว้ กันไว้แต่ไปซื้อเขามาขายให้ครับ อยู่ที่ขอมาขาย
36
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นี่บ่ครับ
63
63
มันออก36ไปแล้วล่างหนึ่ง
คนซื้อตกกลับ
แต่ว่า เมื่อเซ็นมือเขาถือแล้วมือเขาเซ็นเอาหักไก่มาสี่กับหลังตัวหลังเลย
ครับ
ข้างไก่นี่กับหลังได้ อยู่ตัวหลังว่าเลขคอยว่าวางสั่นเลย
36ก็จะเป็น63เนาะ
เลขสองตัวเก่า
ครับ
63
ข้างไกลนี่หันกลับขึ้น
ทั้งสี่เลขเก่าคืออย่าลืมตัวหลังเด้อลูกสิวาแล้วต้องผ่านมาสิวาเลย อย่าเราไปสั่นแล้วผมเราตีไว้63มันตัวเก่าซื้อไว้ ไปซื้อเข้ามาขายให้เขาอ่านหรอก
อันไหวแท้
จักสีคอบ่มี
เขาบ่ขายให้บ่63
ลูกไปยังเสาบ่ได้ครับ ผมไปเลขตัวนี้ผมได้แล้วแต่63เมียผมไปซื้อละ
ปูดำต้นตะเคียนหินแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงไปหรอก อันนี้คือศาลปู่ดำมันก็ตรงกันผมขอผมหาต้องการตรงกันแค่นั้นแหละ อันนี้ผมไปวันที่3
ตรงกัน
ครับอยู่ ครับต้นตะเคียน อยู่ต้นตะเคียนนะนี่ ผมถามตะเคียนทองที่ให้668เมื่อกี้เนี่ยนะ วันนี้มันก็ตรงกันกับมันก็มีอยู่ อะไรนี่ตรงกันเนาะเนี่ย
97
97กับตัวไหนครับเนี่ยครับ72
ครับ2
2ใช่
อันนี้ไปลำอยู่ อำเภอเพน
เพนอุดร
ครับ
อันนี้เขามาลงต้นนี้คือนั้น413กับ71
โอ้หามาลง
ของอาจารย์แมว
อาจารย์แมว
อาจารย์แมวให้
มาลงวันพระบ่
อาจารย์แมวมาแล้วได้
413กับ71ตรงนี้ที่พูดเลยพูดเลย
พูดเลยพูดเลยครับ
นี่ต้นตะเคียนสอได้ส่งมาให้อยู่ นะครับต้นตะเคียนศาลแต่ผู้ดำนะ วันที่3เมื่อกี้นี่ ครับ ยัง ยังไม่ได้ส่งมา ลงคลิปครับ บอกตัวแค่นั้นเองนะ
ผมไปเอาลงพญานาคบอก
นะครับ ผมก็ไปรำอย่างนี้
บอกไปรำ
ไปที่ไหนปู่ผาแดงก็ต้องรำ
อ๋อต้องรำทุกที่ ถ้าอยู่บ้านท่าด่านนี่ก็มีทั้งพญานาคมีทั้งไอ้ต้นตะเคียนอยู่ในน้ำ
ครับผม
FC หลายๆคนก็ถามมาว่าทำไมปู่
จะเล่าให้ฟังการรำหนึ่งเราไม่ต้องไปบนสาธุทางม้างัวควายนางรำถวาย แต่เราไม่เอาเราถวายรำให้เพื่อนเลย เทพเทวดาเหล่าเทวดาถ้าให้เราแบบ เพิ่นสนุกสนานเบิกบานเพิ่นก็ให้ความสุขแก่เราอะนะ ถ้าไปแบบโมโหโทโสหน่อยเนาะเพิ่นก็
บ่อยากให้
บ่อยากให้แล้วครับเพิ่นก็ให้เฮาคือเรา ถ้าเราไปสาธุเด้อเป็นลูกในบ้านวันในสวนจะมารำถวายขอโชคลาภแน่ เราก็จะเห็นตามนิมิตขึ้นมานะตามนิมิตขึ้นมา
ตอนปู่ผาแดงลำ
ช่างที่เพิ่นจะมาเทียบนะครับ มาเทียบคืออย่าไปให้มันเต็มเกินไป ให้มันพอดีนะอย่าเอาแบบให้มันเต็มที่ จน จับตัวเองไม่อยู่นะ ถ้าจับตัวเองไม่อยู่มันคุมตัวเองไม่อยู่มันก็ไปตัวที่ตัวแดนแล้ววันนี้ เดี๋ยวก็เป็นปู่นั่นแล้วก็เป็นปู่นี่ไปแล้วเนาะ แต่มันก็เราก็ไม่กล้าพูดหรอกแต่เราก็ขอจากคือมาที่นี่ปุ๊บแล้วก็เอาขอองค์ไหนที่เพิ่นมาสื่อให้เรา บอกมันก็จะบอกให้เรานะ
รำแบบมีสติ
มีสติทุกอย่างแหละครับ
มีสติ
เป็นมีสติ
เกิดปัญญาเกิดปัญญาบริสุทธิ์
ถามปู่นิดนึงอะไรที่ทำให้ปู่มาที่นี่ที่ต้นโพที่นี่ครับ
ที่มาเพราะว่าที่ศาลที่ ต้นโพไม่ได้ตั้งใจจะมา เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนฝัน
โอ้ฝัน
ฝันเห็นต้นโพว่าใส่ชุดแดงผ้าโพกหัวต้นโพก็เลยโทรมาถามว่ามีตรงนี้ เนาะอันนี้คือความฝันเรื่องจริง
แม่บ้านคนฝัน
แม่บ้านเป็นคนฝันแต่ไม่ได้หมายความอะไรที่ผมมาหลักกิโลเพราะทำไมเพราะผมต้องมาแก้ตลอดเพราะว่าผมถูก
ตลอด
ก็ถูกมันก็เพราะว่า6 กับ 9ตัวเดียวกันมันก็ถูกเนาะมันก็ได้อย่างนี้เนาะมันก็เลย ได้พูดแล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยนะ เพราะว่าววาจา
าจา วาจา
ครับผม
แล้วก็มาที่ต้นโพก็คือ
ต้นโพนี่ฝันว่าแม่บ้านฝันผมไม่รู้นะตรงนี้เนาะแม่บ้านมาถามว่าพ่อฝันเห็น ก็มี ก็ไม่รู้นะจะถามดูว่าใช่หรือเปล่าก็มาดู สงสัยเพิ่นอยากให้มาขอโชคลาภมั้งแค่นี้นะไหนๆเราก็มาแล้ว
เป็นการดลใจ
ใช่ครับไหนๆก็ให้มาเหมือนเที่ยวก่อนฝันว่า ยกหลักกิโล มันก็อยู่ในนั้นแต่เราไม่ได้กลับถูกเราก็เอาตัวเลขเรา
อ๋อ
ถ้าจับอยู่นั้นมันก็เข้าหมดนั่นแหละ
เข้าหมดเนาะ
ใช่เขาต้อง3ตัวเลยนะ
ก็ตัว9มันกลับเนาะลืมไป
ไม่6
ยกหลัก
อะไร680อะไรนะ
อ๋อ
มันก็อยู่ในนั้น
อยู่ในหลักกิโลด้วย
ใช่
068
หลักกิโล16 8 0มีไหม50จะมาใส่
มี
นั่นมันก็อยู่นั่นหมด
มีครับมี
หลายหลีกเนาะ 6 ล้านนี่ผมซื้อ457
ชาติใด
3
การใดก็ดีที่ลูกหลานได้สร้าง
4313
ลูกหลานได้มาหอดมาถึงแล้ว
เนี่ย
ก็มาขอสิ่งที่ดีในชีวิตของชีวิต
71เว้ย
ขอให้ได้บังเกิดท่านเงิน
ครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้า
นี่เขามา
ความเจริญใดก็ขอให้ได้
นี่มันซื้อนี่นี่มันซื้อตัวนี้เด้อนี่
ความใดมงคลในวันประ
นี่ผมซื้อตัวนี้เลย
เลิกขอให้ได้บังเกิด
เออนี่เลยลูกมาลำถวายแล้วก็เลยลงอาจารย์เนาะ
ความสุขความเจริญ
ยาไล่ไปตัวที่เขาบอกขายให้เลย
เงินตัวเงินตัวเงินเล่า
โอ้ไปซื้อเงินเล่า
รอประเทศไทยนี่นะ
ก็ผมไปซื้อว่าอะไรเนาะผมโอ้โหแบบในท่อซักของผมจะรับ
นี่ชาวบ้านนี่ถึงสักพักแล้วครับ
ต้นโพ
ครับปูให้ครับเราตั้งมือนั้นเรามารับถวายเราแจกตรงดังเลยเบิดสายหนีเราอ่ะ
เดี๋ยวที่27มีหนังขายตรงนี้
ที่เป็นว่าเขามีหนังสายเขาว่า
นี่ก็ให้ตัวนี้ตัวนี้
แก้วน้ำอย่าง
ดีนะครับ
น้ำแก้วเรานะ
ต้องโซ่ตลาด